เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
จับดีๆเด้อลูกจับดีๆเด้อ ป้าเธออะไรไม่เงินวะนี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจละลายสิอ๋อจับดีๆจับดีๆเบิ่งหน้าตาดู อ๋อตัวหลายหลายหน้าอะไรนั่นน่ะนี่
ขอบคุณค่ะ
เป็นแต่แซ่บอะไร กำลังครัว รอเจ้าของมายังวันฮอดเจ้าของเพื่อนนะ ไปย่าง ข้างกันเอิดเอาว่าน้ำเป็นถ้วยคือเพื่อนนะ เอาเราไปสร้างเพื่อนเลย
นี่ นี่นะ
ไป ป้าเถอะเพิ่นขายยังอ่ะนี่
ลูกชิ้นก็มีนะ
ลูกชิ้นก็มี
แม่น
คือเสื่องไว้สันลูกชิ้นนะ
เด้กำลังสิขึ้นนะกำลังหนึ่งอยู่
เอ้ย กำลังหนึ่งเกลียวว่าเสื่องไว้สันอ่ะ
บ่ไว้เชื่อแป๊บนึงนะแป๊บนึงใส่นมให้ก่อน
ใช่ใช่ อยากชื่อเอาแบบไรลูก
โดย
เพิ่นเอิ้นมายังอันนี้นะ
น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใส
แม่น้ำแข็งใสกินเย็นๆ
ถ้วยเท่าไรเนาะ
5,000 กีบ
ถ้วย5,000 กีบ
จ้า
5,000 กีบลูกมามามา
เดี๋ยวใส่วุ้นให้ก่อน
เอาเป็นถ้วยบ่ลูกชิ้น เฮ้ เอาเป็นถ้วยได้อจ้า
จ้า โอเค แต่เด้อ
เอาเป็นถ้วยเอาเป็นถ้วย
มวยก็เบียดเข้ามา
เจ้าอันนี้นะเพิ่นหนึ่งอยู่กำลังหนึ่ง
โดยกำลังหนึ่ง
ลูกชิ้นฮอนดอก
ใส่กรอก
ใส่เกาะ
ฮอทดอก เอาหนึ่งถ้วยเนาะ
งานบุญแจกข้าวพี่น้องเลย อยู่หมู่บ้านโคกปะวายเด้อมาเนี่ย
ลงเอาลงมือได้บอกเด้อจะไปเบิกน้ำอยู่
โอ้ เข้าไปเบิ่งโลด
ที่ ที่แช่นะ โดย
เข้าไปเบิ่งโลด
อะไรยัง แม่ตัวไหน จ้าแป๊บนึงนะคะ ค่ะ
ลูกสาวก็มาซื้อบ่วันนี้
ลูกบ้านนี้เป็นลูกค้าเด้บ้าน
เออเป็นลูกค้าวันนี้นะ
เลิกค้าแล้วจะเป็นลูกสาว
เออเด้ กินในเพิ่นเฮ็ดให้ กินในเพิ่นเฮ็ดให้
น้ำแดงหรือน้ำเขียวเนาะหรือว่ารวม
เอารวมเอารวม
แบบรวมเนาะ
แบบรวม
ผมมีเงินนะครับ
แบบรวมกับราคาเดียวบ่
โดยแบบราคาเดียวกัน
เออ
สำคัญแบบผสมกับกัน
เย็นดิ
จ้า ได้เงินนะหมดเลย ได้เงินเลยขอ5,000ค่ะ
จับดีๆเด้อลูกจับดีๆเด้อ ป้าเธออะไรไม่เงินวะนี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจละลายสิอ๋อจับดีๆจับดีๆเบิ่งหน้าตาดู อ๋อตัวหลายหลายหน้าอะไรนั่นน่ะนี่
ขอบคุณค่ะ
เป็นแต่แซ่บอะไรนี่ไป ไปบัดนี้ ไปย่าง พามินตามาซื้อน้ำแข็งใสเพิ่นเอิ้นหยังก็น้ำแข็งใสบ่
น้ำแข็งใส
โอ้น้ำแข็งใสปะ ไปย่างลูก ให้แม่ถือให้ก่อนบ่ มาแม่ถือให้ก่อนมา ไป ไปย่าง โอ้ เพื่อนงานบุญเพื่อนพี่น้องเลย งานบุญแจกข้าว งานบุญแจกข้าวอยู่ตามชนบทเนาะ กับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดี FC โมทุกทุกท่านเด้อพี่น้องเลย วันนี้ก็อยู่บ้านอยู่เฮือน แต่ว่า มาทำบุญมื้อนี้นะพี่น้องเลยงานบุญแจกข้าว งานบุญแจกข้าวอยู่ที่หมู่บ้านของแม่น้องมินตาแหละกะเฮือนเพิ่นก็อยู่ข้าง ทางทิศตะเวนออก สบายดี สบายดีจ้า สบายดีจ้าป้าลุง เป็นจังไดแซ่บบ่ลูก แซ่บ <laughs> เออหยกโป ได้มักสลีพร้อมถงหนึ่งพี่น้องเลย เอออ้าอีหล่ากินยังลูก เออ มาแต่ซื้อน้ำแข็งใส เดี๋ยวนี้ <laughs> มันเป็นน้ำแข็งยังอันนี้บ่านี่ มันเป็นน้ำแข็งยังบ่านี่ น้ำแข็งเปื่อยบ่านี่ <laughs> มันเปื่อยหมดแล้ว <laughs> หลังจากพากันมาแต่ซื้อน้ำแข็งใส ได้อะนะเครื่องใส่แกงหน่อไม้พร้อมพี่น้องเลย เครื่องใส่แกงหน่อไม้พร้อม สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อ FC โมดทุกทุกท่าน อยู่บ้านอยู่เฮือนพี่น้องเลยวันนี้มานั่งอยู่ ตารางเฮือนน่ะนะของ แม่เฒ่ามีผู้เจ้าเพิ่นไปหาหมอคือเก่า ผู้เจ้าเพิ่นน่ะ ไปหาแต่หมอทุกมื้อทุกมื้อ พากันมาแต่น่ะโมบุญมื้อนี้น่ะ อยู่ข้างเฮือนเนี่ยมีงานบุญแจกข้าวพี่น้องเลย งานบุญแจกข้าว บรรยากาศตอนนี้ก็ฮ้อนฮ้อนหลายคู่หลายคนปบอานาพากันปบเข่าห่ม ตามอานาตารางเฮือน ฮะ
ขายอะไรบอกเนี่ย เออไม่พัน
เปิดภาพออกมาว้า เยงไก่เยงกาบาน ไก่พวกอันนี้ พอดีอะนะเขาเจ้าเห็ดปิ้งเนาะ
ใกล้แม่ได้ติเนาะ ใกล้แม่ไหนเนาะ
ไก่แม่
เออ
อยู่ข้างล่างนะหมากมี่
เอากับแม่ตัวนี้บ่
หมากมี่
เสียง เอากับแม่ตัวนี้ไว้เอาตัวนี้ไปเปลี่ยนบ่ ได้ไก่แม่กะโอ้ดูได้
อันนี้ว่ามาขอเงินไปซื้อนะ ไม่เท่าได้นี่นะ
10,000
ไม่10,000
กัด
20 บาทพอดีเลยป้า ให้น้องกินน้ำแน่ลูกไปให้มินตากินน้ำแน่
เอาตัวนั้นไป60กว่าเนาะมา
เออ
60ก็พอซื้ออยู่เนาะมันตัวใหญ่อยู่เนาะ
ไก่นะสามนี่นะ60บ่
50 60อยู่แล้ว อ้าวแต่เขาชื่อยัง
คันมีผู้ขั้วนั่นเอาอยู่กันมันหัก มันบ่มีผู้สังหารหะนะ
แต่ชื่อในตลาดน่ะน่าเดียวเป็น50เป็นแสน พอซื้ออยู่หาสิมาต้มกันวะเนาะ
หากคือบ่มันเนาะ
โอ้ยเป็นน้ำมันอยู่ไหน
ว่าตัวนี้คือแห้งแท้
ก็เลยแต่นี่
กำลังครัว รอเจ้าของมายังวันฮอดเจ้าของเพิ่นนะ
<laughs> อยากจะไพ่
<laughs> ทั้งนี้นะครัวไก่
ถ่ายจะไพ่เจ้าของ
ทั้งนี้ถ้าครัวไก่เพิ่นถ่าแล้วพี่น้องเลย
ค่ะ ของมาเหาะ รถไถอีตอกมันสะ รถไถอีตอกตอกมันสะมันไกลเพื่อมาเหาะ
หักไข่กลัวเป็ดอยู่ดอกเฮาครัวข้าวเดียวนะเป็ดโอ้เพื่อจะได้กินลำบาก
ยากเด้อเป็นนะอุ้ย
เนาะ
ยากพอเป็นนะ
เนี่ย
ยากพอไก่อีกเด้อ
ซ้ำนี่โต60
เอาหา 60
กับพ่อกินอยู่
พ่อกินด้วยนะ หาสิพ่อกินได้ทำไม ที่ตลาดนะที่กันน่าเดียวอยู่
ฮุบสมบัติมาพี่เพิ่นสิพากันข้ามฝั่งไทย
สิเป็นได้ใดเสี่ยงดวงวะ
บ่เตียงได้แล้วว่างานน่ะ
ยังไม่ได้งานอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังพอได้งานคือบอกลูกบอกก็นี่แหละมันขอนอ่อนหมดแล้ว ให้ดีบาทนี่จะ
ได้งานลงไปทำรถดิ พอได้งานลงไปทำรถ
หางานยังพอได้เถอะ
เอาตัวนั้นบ่ต้มหรือเอาตัวนี้ปิ้งฮะ
งานตัวนั่นก็ได้
เอาตัวนี้ต้มเนาะ
ตัวแรงตัว
ตัวนี้หั่นไว้ค่ะ
ทั้งต้มทั้งปิ้ง อัน คนอันแถวอันน่ะทางอันทางไหนเนาะเขาเจ้าต้มไก่เขาเจ้าไมแต่ต้มอยากเบิดเป็นตูได้ บ่ได้ต้ม
ต้มเป็นโตแล้วนะฮะ
แม่นบ่ได้ต้มเป็นตอนคือเฮาเด้อ
ไม่ได้เขาจีบ
เขาเจ้าต้มเขาเจ้าออกแต่อันเครื่องในแล้วก็ ต้มเบิดโตเลย ผู้เสือเขียวๆเพิ่นสิไปไทยนะพี่น้องไง อาดาเพิ่นสิกินฮอดอันสิบ่กินฮอดลูกบ่ เช้าองเด้อสิถาเบิ่งกัน <laughs> ถาเบิ่งคนลำจักลูกจักแม่สิให้นี่สงสัย
นี่แหละ 2 เดือน 3 เดือนพอแล้วจังวายเนี่ยเดี๋ยวหิวเลยนี่
คิดฮอดแล้วบัดทวิตนะเฮ้ย
กี่หอดได้ไปดอก
โอ้ยบ่ได้ดอกกัน
หอดได้แต่ปีนี้กับกะ 2-3 เดือนไปพุ่นแล้วคิดน้ำลูกแล้ว
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดหยังก็คิดอยู่แล้วเนาะ
คิดเลี้ยงลูกได้เห็นยังกะ
อ่า
2-3 เดือนขึ้นไปพุ่นแล้ว
เก่า
ใครแน่บัดนี้อยากใครแน่หน่อยหนึ่งห้างแน่
แต่ขนาดว่าคืนหนึ่งสองคืนนี่โอ้ย
หอดเฮ้อ
แบบว่าเฮาไปด้ามคืนยัง กินฮอดนะนะ
อ้าว ตัวใกล้ตัวริมหันเด้ ตัวที่หนึ่งที่สองหันเด้ บีบลงตัวที่หนึ่งที่สองหัน
โอ้ยมาแล้วมาแล้ววันนี้นะ ฟ้าเตอ <laughs> เอามาเบิดค่ะกะลีนั่นน่ะนี่ เป็นไพ่โฟนนะนั่นนะ มาโฟน เป็นไพ่นะ ค่ะ
ดีใจ
เคยไหมเคยไหมพี่น้องเลย <laughs> ทางนี้รอถ่าคั่วไก่ถ่าได้ทางนี้นะ มันยังเครื่องอันน่ะเครื่องลงตมบ่น่ะนะ เครื่องลงตมบ่ในรถไถนะ ค่ะ เป็นหอบเครื่องหอบของมาหมู่บ้านโคกป่าวาย ฮะลูกสาวก็ดีใจ ลูกสาวก็ดีใจเอาวะซะ ใช้คือเก่าอยู่ว่ามาบ้านโคกป่าวายคือเก่าอยู่ว่า วาตะวิคือเก่าอยู่ว่ามาบ้านโคกป่าวายนี่ก็ได้ เย็นวะ <laughs> กำลังย่างกำลังย่าง เพิ่นสิเลี้ยงส่งได้เพิ่นสิไปกรุงเทพกรุงไทย
เฮ้ยมื้อนี้กินมื้อนี้มื้ออื่นไปบ่เลย
ยังหาแล้วบอกยังบ่จัก
ใช้มาใช้อ๋อ กินบ่น้ำหวาน ปะกินน้ำหวานปะโอ้เพิ่นหาเพิ่นลงพุ่งพั่วมาแล้ว
มาขึ้นรถบ่ได้วะ
ไอ้เด้อลูก
เจ้า หมอน้ำหวานหวานนี่
หมอน้ำหวานวันเย็นเด้อมาเด้อมาซื้อซอยเด้อ มาจมหาที่นี่เนาะ ใครจะ
มื้อ
มาจมหาน้ำหวานแล้วคือมาขายมันวะ
อะไรถั่วดำก็มีป่ะ
มีอยู่ มีอยู่ ยังก็
เอาถั่วดำ
เอาแม่ถึงเรียกกูแม่วายนี่ ก็เช้า
ยัน
มันบอกว่านั่นเช้าแล้วก็ผู้ไปเช้าไอ้ไปจ้า
สิงคโปร์ เอาแต่ถั่วดำเด้อหาเด้อ
เอารถเพราะว่าเจ้าภาพมันบอกแล้วมามา
นี่แหละกาบ่
กินก่อนล่ะ กินมาได้
มาแต่พุ่นแล้วผู้เคยใหม่พุ่นแล้วอ่ะ
เจ้าภาพมันไม่ได้สิจ่ายว่า
ไปหาต่อมื้อหน้าอยู่
มากินน้ำหวานพี่น้องป้องไป
จุ๊บสี่ถ้วยแล้วพ่อเรือหันแบบคนไม่จ่ายบ่
เพิ่นมาขายให้ฮอดเฮือนเนาะโอ้บ่กินบ่ได้แล้วอ่ะ
หามาให้หอดเลยเด้
อุตส่าห์หามาให้ฮอดเฮือนเนาะ
หอดหอดไปเนาะ
ลืมเกิบเดียว
หวานมักถั่วดำหวานอนาสิงคโปร์
ยาแซ่บเนาะ ยาแซ่บอะไร
แซ่บบ่สมัยแซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก อันบางถ้วยก็สมปนเนาะอันนี้ปนนะสิงคโปร์แล้วก็สังคูแน่พี่น้องเอ้ย
ว่าจะถ้วยใหญ่เลยบ่
บ่เราหาพัน
อ๋อยันแต่เรา
เอากักกินทั้งยาว่ามึงว่าหลาย
อันนี้เพิ่นจะแบบเดี๋ยวไปเต้นสวยได้ไหมจักเลยได้บ่นะ
เกี้ยงใส่ก็เกี้ยง
อ๋อยังว่าว่าตัวใหญ่ละ
คือใส่ว่า
กินก็กินที่นี่ก็คือ
กินแล้วบ่ได้กินทันแล้วมันสิเมื่อย
แม่ไอ้ท่านเจ็บคอได้ไหม ไอ้ก็มาหาไอ้
พอยามเช้าเช้าอีกลูกหลานให้เจ้าเลยได้บัด
โอ้ยเฒ่านี่คือแต่บ่เฒ่ายาก
มาเด้อกินน้ำหวานเด้อบนทุกคน กินแล้วละจ่ายเอง
เช้าแล้ว
นี่ได้กินเบิดบ้าง กินอ่ะ
แบบเดียวกัน
ใช้จะบ่าวใช้จะบ่าว
แล้วก็ไปใช้
แกว่าเพิ่นนะ
กินบ่ดำบุญ
ไปเพิ่นบุญพุ่นเนาะบุญใหญ่ไป
แล้ว แล้วก็ไปง่ายเนาะ
ไปใช้นี่มันได้กินนั่งกินนี่สิพาอยู่นี่ฉันบดจังสิเมื่อคือนั่นน่ะโอ้ คนมันบอกอะไรคือว่านั่นเด้อวันนี้เด้อแรกจังว่าแล้วเพิ่นว่าสิป้าไปป้าไปใช้สิพาอยู่นี่บดจังสิเมื่อ
ไอ้แม่ก็มีเหรอ
จักยามเพื่อน
จักมาบ่คุณไม่ได้ไป เอิ้นมาอีกหน่อยเด้ออยู่เพื่อนเขาลูกอันอรไทยทิว
ไทย
เมียคุณมีเลย เด้ เพิ่นมาอยู่